ด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดงานเสน่ห์เมืองชลครั้งที่ หก ตอนได้รู้จักแล้วจะรักบ้านบึงค่ะ ที่ว่าการอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดงานเสน่ห์เมืองชลครั้งที่ หก อย่างเป็นทางการท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักค่ะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีเข้าร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีตลอดจนอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่โดยงานเสน่ห์เมืองชลครั้งที่ หก ตอนได้รู้จักแล้วจะรักบ้านบึงกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะคะณ ลานที่ว่าการอำเภอบ้านบึงภายในงานอัดแน่นด้วยกิจกรรมบันเทิงหลากหลายค่ะทั้งการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดการสาธิตงานหัตถกรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังการแสดงดนตรีและมหรสพพื้นบ้านสร้างสีสันและความประทับใจแก่ผู้ร่วมงานกันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความคึกครื้นนะคะจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากซึ่งงานเสน่ห์เมืองชลนับว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่จะช่วยสร้างความภาคภูมิใจให้แก่คนชลบุรีอีกทั้งยังเป็นเวทีในการเผยแพร่เสน่ห์ด้านวัฒนธรรมอาหารและวิถีชีวิตอันงดงามของชาวเมืองชลบุรีสู่สายตาผู้มาเยือนอย่างแท้จริงค่ะ